สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้ก็พบกับครูน้อยสุกัญญานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เรายังเรียนอยู่ในบทที่ 3 นะคะ เรื่องทศนิยม แล้วก็เรียนในหัวข้อย่อยเรื่องการหารทศนิยมด้วยทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเราจะเรียนการหารทศนิยมด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งและ 2 ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาการหารทศนิยมด้วยทศนิยม สุดท้ายแล้วนะคะก็คือ 3 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ดูโจทย์นะคะ 0.392 หารด้วย 0.112 อันนี้ครูจะใช้วิธีที่ 1 นะคะ ก็คือใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะ ก็คือมีทศนิยมมานะคะ คุณครูก็จะต้องเปลี่ยนทศนิยม ให้เป็นเศษส่วนนั่นเอง นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทศนิยมที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นกี่ตำแหน่งคะ เป็น 3 ตำแหน่งก็คือ 1 2 3 นั่นเองนะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นักเรียนจะต้อง ทำให้เป็นเศษส่วนก็จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ ก็จะได้จาก 0.392 ก็จะได้392 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ หารด้วยเศษ 112 ส่วน 1,000 นะคะ ต่อไปตอนนี้มันอยู่ในรูปการหารเศษส่วนให้นักเรียนเปลี่ยน การหารเป็นการคูณและทำไมคะ กับเศษส่วนในตัวหลังนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเรียบร้อย กับเศษส่วนจาก 112 ส่วน 1,000 กลายเป็นเศษ 1,000 ส่วนด้วย 112 ทีนี้ตัวไหนที่มันตัดทอนกันได้ นักเรียนก็ตัดเลย เห็นไหมคะ ชัดๆเลยคืออะไรคะ ตัวนี้ไง 1,000 กับ 1,000 นะคะ ก็เอา 1,000 มาหารทั้งคู่เลย ก็จะได้ 1 ทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้เหลือ 392 กับ 112 นะคะ ก็ได้สังเกตไหมคะว่ามันเป็นเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นเลขคู่มีตัวหารได้ลงตัวแน่นอน อย่างน้อยก็ 2 นะคะ เอา 2 มาหารก็ได้ นักเรียนจะนำอะไรก็ได้มาหารนะคะ แต่จะต้องหารลงตัว เป็นจำนวนนับที่หารทั้ง 392 และ 112 ลงตัวนะคะ หารจนมันเหลือ จนมันหารไม่ได้นะคะ นักเรียน ในข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะมองเยอะไปนิดนึงนะคะ คุณครูเอา 56 นะคะ มาหารทั้งคู่เลย 56 หาร 112 ก็จะได้ 2 ครั้งนะคะ 56 หาร 392 นะคะ ก็จะได้ 7 ครั้งนะคะ ทีนี้ มันไม่สามารถหารกันได้ตัดทอนกันได้อีกแล้วเรียนก็คูณเลย เอาเศษคูณเศษก็คือ 7 คูณกับ 1 นะคะ 7 คูณกับ 1 ได้ 7 และข้างล่าง 1 คูณกับ 2 ได้ 2 ก็จะได้เศษ 7 ส่วน 2 นะคะ แต่ทีนี้เราต้องการคำตอบให้มันเป็นทศนิยม นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เศษ7ส่วน2ทำให้เป็นทศนิยมทำยังไงเอ่ย จำได้ไหม หาตัวมา คูณให้ตัวส่วนเป็นอะไรคะ เป็น 10 เป็น100หรือก็เป็นพัน อย่างข้อนี้เนี่ย2คูณอะไรได้10มีไหมถ้ามีง่ายเลย คูณอะไรคะ คูณ5ตัวส่วนคูณ5ตัวเศษก็ต้องทำไมด้วยคะ คูณ5ข้างบนก็จะได้7 5 35นั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่าง2คูณ5ได้10มันก็จะได้เศษ35ส่วน10นะคะเรียนจำได้ไหมคะ ถ้ามีส่วนเป็น10เนี่ย ทศนิยมจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ 3.5 ค่ะ ตอบเลยค่ะ 3.5 เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ยังเป็นกรณีที่1นะคะ ก็คือใช้วิธีเดิมอยู่เนาะ เราก็จะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วน อย่างกรณีนี้มี6เป็นจำนวนนับ ถ้าเป็นเศษส่วนมันก็จะเป็นเศษ6ส่วน1นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ 0.15 เนี่ย ก็จะมีส่วนเป็น 1,000 แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็น ส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวไหนที่มันตัดทอนกันได้ อย่าบอกนะคะ เรียน1กับ 1,000 ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ 1เนี่ยมันสิ้นสุดของมันแล้วนะคะ ไปจับคู่อื่นก่อน นะคะถ้ามองเห็นตัวเลขน้อยๆเลยก็คือ6กับ15นะคะ คุณครูนำแม่3มาหารนะคะ3หารอะไรได้15เอ่ย3หาร15ได้5ครั้ง3หาร6ได้2ครั้ง ทีนี้นะคะ ตัวข้างบนเนี่ย 1,000 ตัวข้างล่างเหลือ5อันนี้เหลือ2นักเรียนอย่าเอา2กับ 1,000 มาหารกันนะคะ ตัดทอนกันไม่ได้นะคะ มันเป็นตัวเศษเหมือนกัน ครูบอกแล้วเวลาจับคู่ให้จับคู่ตัวส่วนนะคะ ในข้อนี้นะคะครูจะเอา 5 มาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ คือหารทั้ง 1,000 แล้วก็หารทั้ง 5 นะคะ5 หาร 5 ได้ 1 5 หาร 1,000 ได้ 200 นะคะ ทีนี้ตัวข้างล่างเนี่ยตัวส่วนเนี่ยเป็น 1 หมดแล้วนะคะ แสดงว่าข้างบนเนี่ยเราเสร็จแล้วเราก็เอามาคูณกันได้เลย แล้วก็ตอบเลยนะคะ2คูณ200 ได้ 400 ตอบเลยค่ะ 400 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือใช้วิธีการ ตั้งหารนั่นเองนะคะ เอาโจทย์มาเลย 0.5 หารด้วย 0.125 นะคะ ให้เรียนสังเกตตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าตัวหารเนาะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเรียกว่าตัวตั้ง ให้สังเกตตัวหารเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเราจะต้องคูณด้วยอะไรคะ 1,000 นะคะ คูณตัวหลังแล้วก็คูณตัวหารแล้วก็คูณตัวตั้งด้วยนะคะ ก็จะได้ออกมา 0.5 คูณ 1,000 ก็ได้ 500 0.125 คูณ 1,000 ได้ 125 นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาหารกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอบเลย 4วิธีนี้ก็จะง่ายหน่อยเนาะ ถ้าใครหารยาวเก่งๆนะคะ นักเรียน ข้อสังเกตนะคะในการหารทศนิยม นะคะ เขาบอกว่าการหารทศนิยมเมื่อตัวหารเป็นทศนิยมให้ใช้หลักการนะคะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับด้วยการเอา 10 เอา 100 และ 1,000 มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ ถ้าเราใช้กรณีที่ 2 นะ ยังไงคุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะนักเรียนอย่าลืมทำงานที่รับมอบหมายให้เรียบร้อยแล้วทบทวนบทเรียน แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ